สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ไปที่น้ำตกตาดฟ้านั่นเอง เราก็ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถไปที่จุดชมวิวผาชมตะวันนั่นเองครับ ผาชมตะวันนะครับ จะสวยไม่สวยยังไงเราก็ไปรอลุ้นกันครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ผาชมตะวันนะครับภายในเขตอุทยานแห่งชาติภูเวียงนั่นเองครับ ขี่รถจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับกว่าจะมาถึงผาชมตะวันเนี่ย มือใช้ได้ครับสองสามร้อยโล ผาชมตะวันนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้ว ผาสำหรับชมตะวัน จะสวยหรือไม่สวยนะครับไปดูกันเลย ผาชมตะวันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีร้านกาแฟมีสินค้าชุมชนของที่ระลึกต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็มีชานสำหรับออกไปถ่ายรูปรายได้นะครับสวย เนี่ยครับ บรรยากาศถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ที่นี่นะครับเขาห้ามกางเต็นท์ เพราะว่ามันอันตรายนั่นเองนะครับโอ้ยังมีทางเดินไปอีกไกลนู่นเลยนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นหน้าผาแล้วเนาะ เนี่ยครับเดินก็ด้วยความระมัดระวัง โอ้ วิวหลักล้านเลยนะครับ สวยมาก ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้า ก็ยังมีหมอกให้เห็นนะครับ ที่เห็นไกลๆลิบๆนู่นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สวยดีเหลือเกิน ใครที่เคยมาที่นี่นะครับ ผาชมตะวันก็คอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนด้วย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ บางครั้งคนเราทำงานนี่เจอแต่ฝุ่นละออง เจอแต่มลพิษนะครับ มาสูดโอโซนที่สดชื่นกันดีกว่าครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ชอบมากๆเลยเนี่ย จุดชมวิวที่มีหมอกแบบนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่นะครับ ก็จะมีความงามความสวยไม่เหมือนกันสักที่เลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างที่ผมไปที่เขาพญาเดินธงนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกัน แต่ก็ สวยไปคนละแบบนะครับ ดีมากๆ ดีมากๆเลยครับ วิวดี ขวัญทราเวลแมนถูกใจสิ่งนี้เลย เนี่ยครับ สวยดีมากๆ เนี่ยครับ แล้วก็มีชานให้ถ่ายรูปต่างๆ
ชื่นใจไหม
ครับผมขอบคุณครับผมมาแล้วนะครับ ตราประทับอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ส่วนลายเซ็นเนี่ยเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ โอ้สวยดีครับ สาเหตุที่ ที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติภูเวียงเนี่ย สัญลักษณ์เป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ นั่นก็คือที่เนี่ยเขาค้นพบนะครับ เป็นรอยเท้า ไดโนเสาร์นะครับ โบราณ ก็ถือว่าดีเลยนะครับที่เนี่ย ด้านหลังผมเนี่ยโหวิวสวยมากๆนะครับ สวยจริงๆครับวิว แต่พอใกล้เที่ยงนะครับ หมอกก็เริ่มจางหน่อยนะครับ แต่ยังก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ เหนื่อยครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นกันต่อนะครับ เหนื่อยจริงๆครับ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์เลย คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย